ครับผมมาอีกที่หนึ่งเป็นสถานที่สำคัญของเมืองยางนะตรงนี้เป็นเจ้าเมืองนะ เจ้าเมืองเมืองยางนี่ เรียกว่า ทั้งเมืองเวลาไม่เล่นตึงเมืองไม่เล่นนี่ก็
ทั้งเมือง ครับครับ
อ๋อเอ๊ะโบราณสมัยก่อนที่ว่าเปิ้นเล่นได้เปิ้นเอางูเอาควายมาซ่องเอาหมูมาไก่มาซ่องมีก่อนเจเนี่ยเดี๋ยวได้เปลี่ยนแล้วก็
มีครับ เป็นอะ
เอาซุกมาแล้วก็ เขาซ่องเขาลงเมืองน่ะเล่นเจ้าเมืองนั่นน่ะ
เรื่องอ่ะ
เล่นแล้วกะ
เรื่องเรื่องที่
อ๋อ
ป่วนมาเนี่ย
อ๋อ ครับผม
หมูซ่อง
ซ่องหมูเนาะ
ครับ
อ๋ออันนี้ตึงเมืองเลยเนาะ
ครับทั้งเมือง
ครับผมเจ้าเมืองเมืองยาง อ๋อ หาสัมภาระครับผม อ๋อ ช่วงก่อนที่ใครจำได้นะผมพาไป การเลี้ยงเมืองของ เลี้ยงผีขุนน้ำนะเลี้ยงเจ้าพ่อคำแดง แล้วก็ตอนนี้พามา ที่เจ้าเมืองนะผม ตอนนี้เขาปิดไปแล้วเดี๋ยวดูบรรยากาศก่อน เป็นป่าชุมชน เป็นที่สงวนป่าชุมชนของเขาแล้วก็เป็นแบบ ที่ส่วนกลาง อันนี้เป็นของตั้งหลายเนาะของตั้งหลายเนาะของเมืองเนาะ
ครับ ครับ
อ๋อ1 ปีเรียกหนึ่งครั้ง
ครับ1 ปีหนึ่งครั้ง
อ๋อครับผมเจ้าเมืองเมืองยางนะผมปกตินี่ผมจะไม่รู้เลยนะถ้าไม่มาไม่ถึงในตอนนี้ ร่มรื่นมีต้นไม้ร่มรื่นธรรมชาติอยู่ ไม่ไกลจากตลาดกลาง ถ้าว่าห้องเขาว่าหอเจ้าเมือง
อ๋อจำไหม
ทีนี้ห้องหอเจ้าเมืองหมายถึงว่า1 ปีหนึ่งครั้งจะเล่นเจ้าเมืองเนาะ เซอร์เมืองเซอร์บ้านเสี่ยวบ้านใจบ้านใจบ้านนี่ยังเพราะว่าอย่างบ้านเฮาก็มีเหมือนกันเนาะ
ครับ
อันนั้นเด้งย่อย
ครับ
อันนี้ตึงเมืองอะเนาะ
ครับจำเมือง
อ๋อ คิงไหนนะมาเด้งดิ
ฮะ
คิงเดินไหนก็ป้นมาแล้วกะ
ครับเรือนที่ปั่นป่นมาเนี่ย
กันที่ผ่านมานะ
เรือนที่ป่นมาเนี่ย
นี่แหละ ถ้ากลุ่มทางไทยลื้อก็มีนะผมเขาเลี้ยงเมืองเลี้ยงเมืองนะเลี้ยงใจเมือง ใจเมืองก็หมายถึงว่าเทพาอารักษ์ที่เขาเคารพนับถือจะเป็น เจ้าพ่อคำแดงคำเขียวมั่งแต่ว่า ผีเนี่ยมันมีหลายหลายกลุ่มที่เขานับถือแต่ละเมืองไหนก็ถือเมืองนั้นนะผม อันนี้ไม่ทราบว่าเมืองอันนี้เขาจะถือไม่รู้ว่า เทพารักษ์ไม่รู้ว่าชื่อผีอะไรนะ ต้องถามผู้รู้ ผู้แก่ในชุมชนเขาถึงจะรู้นะผมแต่ว่าตอนนี้โอเคดู อ๋อ หอเจ้าเมืองเมืองยาง ครับผมพามาดูก่อนเดี๋ยวพาไปตลาดอะ